สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวคนโสดนะคะธาตุน้ำ น้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิกนะคะ มีนอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่มิม วันที่นี้มินก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะเพื่อนๆ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ เป็นคลิปรวม อย่าเอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย แล้วก็ไพ่นี้คนโสดคือเป็นสถิตินะคะ เพื่อนๆอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ มาฟังกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณสิบถ้วย นะคะสิบถ้วยการรวมตัวกันอย่างมีความสุข อาจจะไม่ใช่กับคนรักก็ได้นะคะกับครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ ตรงนี้นะ หรือคุณมีพลังใจเยอะ เมื่อก่อนเราอาจจะคิดในแง่แย่ๆในสิ่งที่ผ่านมา ตอนนี้มินว่าคุณมองทุกอย่างนะคะ ในแง่ที่กระจ่าง ใครที่เขาไม่ทำไม่ดีนะคะ มินไม่อยากให้มา คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ไปสาปแช่งกันไม่ดีนะคะ The Judgment นะคะ กับไพ่จติกแปลว่าสิ่งต่างๆ ใครทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีปล่อยเข้าไปนะคะเพื่อนๆ แต่ภาพไพ่นี้ขึ้นมานะคะ มินว่าบางคนนะคะ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือติดสินบนนะคะ ว่าจะทำความดี หรือบางท่านนะคะ ให้ขอพรนะเหมือนไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ที่จริงตามหน้าไพ่เขาน่าจะบอกนะคะ ว่าให้เราคิด ในความรักในเชิงบวก คือศรัทธานะคะ เพื่อนๆ อย่าอย่าได้คิดว่าเออเราเสียใจเจ็บปวดมา หรือเราเจอแบบนี้มาเราจะไม่มีความรักเลยเหรอ ทุกคนต้องมีความรักที่ในแง่ดีนะคะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่มินอ่านพูดถึงหน้าไพ่เฉยๆนะคะ ผู้หญิงคนนี้ที่เขายกขึ้นหมายถึงว่าเขาขอพรนะคะ เขาศรัทธาในความรักเนาะ คุณลองไปไหว้พระนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราอาจจะได้เจอความรักนะคะ เพื่อนๆ ความรักที่ดีๆนะคะ เนาะ ตรงนี้ขึ้นมา หนึ่งดาบคือคุณเคลียร์ใจแล้วละ เคลียร์ปัญหาในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าอะไรไม่ชัดเจนคุณอยากจะตัดจบไปนะคะ ตรงนี้เนาะ Judgment หมายถึงว่าเราตื่นแล้วเรารู้แล้วในความเป็นจริงนะคะ ตรงนี้บางคนที่ผ่านมาคุณอยากได้รับความความยุติธรรมบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนมีเรื่องเกี่ยวกับการหย่านะคะธาตุน้ำ คุณก็ปล่อยไป บางคนยังแอบสืบแอบส่องนะคะ บางเนาะส่องคนรักอยู่เลยนะคะ ยังอยากรู้อยากเห็นนะคะ หรือเขาส่องเราก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือเราโดนบล็อกโดนปิดกั้น ในถือถ้วยนะคะ แน่นอนละ มีคนที่มารู้สึกดีกับเรานะ มีคนอยากยื่นโอกาสใหม่ๆ ดีๆให้กับเรานะคะ ถ้าคนเราศีลไม่เสมอกัน คงจะอยู่กันไม่ได้นะคะ จงศรัทธา จงเชื่อมั่นว่าเราก็จะมีความรักนะคะ ที่ดีๆได้เนาะ ภายตรงนี้นะคะ The Temperance นะคะ คุณกำลังจบ balance บางสิ่งบางอย่าง ที่จริงดวงคุณเปลี่ยนแล้วนะธาตุน้ำ The Temperance Wheel of Fortune พวกนี้คือการเปลี่ยน นะคะ ให้เราได้เริ่มต้นใหม่ๆ อะไรที่เราเสียใจ อะไรที่มันไม่ใช่ ก็ต้องปล่อยมันไป ณ วันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เราจะชัดเจนกับตัวเอง จะมีเป้าหมายกับตัวเองนะคะ ตรงนี้เราเคลียร์ของพลังงาน energy ของเราดีกว่า ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา เดี๋ยวมินขออนุญาตนะคะ ดูอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้าง ธาตุน้ำ คนโสด คนโสดแปลว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน รักๆเลิกๆนะคะ ก็โสดได้เหมือนกันนะคะ หรือจบกับใครมาหรือคุณโสดมานานนี่แหละคือโสดของแท้ <laughs> ที่ผ่านมาแปดเหรียญนะคะ ความรักนี้มันช่างนิ่ง ช่างเงียบ ช่างช้าเหลือเกินนะคะ ตรงนี้เนาะ ที่ผ่านมามันเหมือนว่าเราเจอใครสักคนแล้วมันก็มีอันต้องพัดพราก มีอันต้องห่างไป มีอันต้องจบไป เหมือนเข้าๆออกๆ มันไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนนะคะ หรือคุณเดินออกมาจากใครก็ไม่รู้แหละด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ นะคะ คุณอาจจะดิวหรือคบกับธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เทมเปอเรนต์นะคะ ชาวธนูลัคนาธนู ความรักบางคนอาจจะแตกต่างกัน ไม่ว่าจะศาสนา อายุนะคะ ด้านหน้าที่ทางสังคม หรือไม่ก็เวลาที่แตกต่างกันนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ คุณอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้ นะคะ ที่ผ่านมาเครียดนะคะเพื่อนๆเก้าดาวเนาะเครียดความรู้สึกที่เราหมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Devil นะคะ เราชาวมังกรลัคนามังกร เราเอาใครออกจากหัวไม่ได้ คนคนนี้เขาอาจจะพันธนาการมีเจ้าของแล้ว หรือเรานี่แหละเป็นคนที่ตัวจริง ของเขาแต่เขาไม่ได้หยุดอยู่กับเรา เขามีความลับนะคะเพื่อนๆ หรือเราไปเจอคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะคะ เขานั่นแหละนะคะ เขาไม่ได้มีเราคนเดียว ปัญหานะคะห้าดาบบางคนมีทัศนคติ อ่าไม่ตรงกับบางคนนะคะ มีการห่างกันออกมา เดี๋ยวคุยเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวห่างอย่างนี้นะคะ มันหลุมๆดอนๆหนึ่งถ้วยนะคะ มันเหมือนไปไม่คบกับใครมานานมันก็เหมือนเริ่มต้นใหม่นะนะคะ หรือคนใหม่ๆมาแทรกในความสัมพันธ์คุณ คุณก็ไม่อยากโสดละ แต่มันจำใจจำเป็นต้องโสด <laughs> เดินออกมานะคะ ตรงนี้หนึ่งดาบ คุณอยากได้ความชัดเจน คุณบอกคุณพอแล้วเหนื่อย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ The Temperance อ่ะ The Tower มันพัง ความรู้สึกของเราพัง หรือเราไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างเรา จบดีกว่านะคะ ตรงนี้เราไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ขอดูพลังงานคนที่คุณจะเจอบ้าง หรือคนที่คุณจบไปแล้วห่างไปแล้วนะคะ รักๆเลิกๆอืมหรือคนที่คุณจะเจอนะคะเพื่อนๆเขาเป็นคนลักษณะยังไง ควีนถือไม้เท้าเขาเป็นคนที่มี passion เรื่องทำงานเก่งทั้งงานบ้านงานเรือนคนนี้นะคะเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณก็ได้นะถ้าคุณคบกับเขาเก้าเหรียญตัวเขายังเป็นคนที่หมกมุ่นในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเช่นอยากยังอยากเรียนอยากทำงานนะคะยังโฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะเพื่อไพ่ตรงนี้มันขึ้นมาบอกแบบนั้นนะคะ The Star นะคะชาวกุมลัคนากุม คนคนนี้เขาเป็นคนที่เอาง่ายๆเพื่อนๆมีโลกส่วนตัวสูงชอบอยู่คนเดียว fix กับตัวเองยังไม่ได้อยากจะคบใครมั่นคง แต่ถามว่าเขารู้สึกดีไหม ถ้าคุณจะเจอเขาก็อาจจะรู้สึกดีเดี๋ยวคุณเป็นสองถ้วยนะคะ แต่ตัวเขาเป็น The Fool ยังรักที่จะอิสระ ยังอยากเป็นตัวของตัวเองนะคะ คุยไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะ Temperance นะคะ เขาอาจจะแตกต่างอะไรกับคุณ นะคะ แต่ว่าความรักนี้มันมีคนที่ อาจจะเป็นคนเดิมของคุณเข้าๆออกๆกลับไปกลับมานะคะ หรือคนนี้เขาเปลี่ยนแปลงง่ายก็ได้นะคะ นะคะ เดี๋ยวมีนขอดูนิดนึง ขอดูว่า คนที่คุณจะเจอนะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกไงกับคุณบ้าง ชาวธาตุดิน อ่า ขออภัยนะคะ ธาตุน้ำ นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ขึ้นมา คนคนนี้หกไม้เท้านะคะ เพื่อนๆ มันตรงกัน หกไม้เท้านี่มินบอกเลยนะ คนคนนี้เขาอยากจะคบเราไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันมีขั้นบันไดของมันนะ ไม่ใช่เขาคบไปเรื่อยๆ เอื่อยๆ ไม่มีสถานะ ไม่ใช่ แต่ไม่ได้แปลว่า คือเขาก็เป็นคนที่ชัดเจนอะค่ะ ต้องการอะไรนะคะ เขาก็มีความชัดเจนกับตัวเอง แต่ความรักของเขาอย่างที่ตัวตนเขาขึ้นนะคะ เขายังอยากฟิกเรื่องเรียนเรื่องงานสนใจเรื่องของตัวเองเป็นหลัก ว่างเขาก็คุยกับคุณนะคะ ถ้าคุณรอได้นะ เขายังอยากเป็นเพื่อน อยากคบไปเรื่อยๆ ศึกษานิสัยใจคอกันอะไรประมาณนั้นนะคะ ขอนิดนึง เขาคิดยังไงและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง สิบเหรียญนะคะ เขาบอกว่าคุณนะคะ คือความมั่นคงก็ได้นะ เป็นคนที่มั่นคงในด้านหน้าที่การงานการเงินในเมเชียนนะคะ คุณเป็นที่ปรึกษาเขาได้ เป็น consult เขาได้นะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถเขาชื่นชมคุณด้วย เหมือนที่ The Sun นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเขาชื่นชมคุณ คุณทำอะไรเก่งนะคะ อืม The Temperance นะคะ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะแตกต่างกันนะคะ ในสิ่งที่บอกไปนะคะ อาจจะเป็นอายุหน้าที่การงานหรือเขาเดินทางบ่อยก็ได้นะคะ เขาไม่มีเวลาหรือเปล่าเพื่อนๆ หรือเขาเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ เขาบอกว่าเขากับคุณกับเขาก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะ เขายังฉุกคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยคุณกับเขาก็นิสัยคล้ายกัน โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักนะคะ ตรงนี้ สองไม้เท้านะคะ เป็นคนที่อาจจะอยู่แดนไกลนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ พร้อมๆกันไม่ค่อยมีเวลาก็ได้นะคะ หรือเป็นคนเก่าๆ คนเดิมๆที่เขารอคุณนะคะ รอคุยรอเคลียร์รออะไรหลายๆอย่างนะคะ ตรงนี้ด้วย หรือคนที่เคยหันหลังให้กันนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณอีกนะคะ อืม จติกนะคะ คนคนนี้ชาวตุลลัคนาตุล เขาเป็นคนช่างเลือกคนหนึ่งละค่ะเพื่อนๆ คนนี้นะ แต่เขาเข้ามาในลักษณะที่เป็นเพื่อนก่อนนะคะ อยากเข้ามาเรียนรู้นิสัยใจคอเขาก็เป็นคนช่างเลือกนะคะ แต่เขาให้ความยุติธรรม นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ Wheel นะคะ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อโชคชะตา King ถือถ้วยนะคะ คนคนนี้เขาอยากเออเพื่อนๆคะ มีคนที่รู้สึกว่าจะติกนะคะ ตรงนี้มีคนที่รู้สึกว่า ทำไมคุณกับเขามัน มันรู้สึกว่ามันคล้ายกันคบกันรู้สึกผูกพันอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เร็วนะคะ คุณอาจจะเคยขอพรให้ได้เจอใครสักคนหรือขอพรบางสิ่งบางอย่าง ให้วนกลับมาหรือเปล่า มีบางคนยังถือคุณไว้อยู่ในมือเลยนะคะ เพราะไพ่พื้นดวงคุณก็ขึ้นนะคะ เป็นไนท์ถือถ้วยตรงนี้นะคะ ขึ้นมา ยามินขออนุญาตเก็บนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างพัฒนาได้ไหมนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ The Star นะคะ โอ้ไพ่กระโดดออกมาสองถ้วยนะคะ กลัว กลัวเพื่อนๆไม่มีความรักอ่านะคะ The Star นะคะ ชาวกุมลัคนากุมที่จริง คุณมีเป้าหมายของคุณละ เราก็มีความฝันมีความรักความรักนะคะ ที่อยากจะพัฒนานะคะ อยากจะไปให้ถึงฝั่งละค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้สองถ้วย คุณจะรู้สึก in love กับใครสักคนนะคะ ตรงนี้ The Temperance นะคะ ความรักนี้มันมีอะไรที่แตกต่างกัน แต่มันจะกลมกลืนกันได้นะคะ มีอะไรที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนแหละเขาอาจจะเป็นคนอายุอนุอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะธาตุน้ำนะคะ หรือมีลูกติดก็ได้ ได้หมดเลย The Chariot นะคะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎคนไกลนะคะ ตรงนี้ เด็กถือถ้วยนะคะ อายุน้อย Justice นะคะ หกถ้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนเดิมๆนะคะ คนที่คุณอาจจะเคยเจอมาแล้ว เคยคุยแล้วห่างกันออกไป แล้ววนกลับมาคุยใหม่ก็ได้นะคะ มินไม่ได้อยากบอกว่าคนเก่า แล้วต้องเป็นคนที่คุณเพิ่งจบก็ได้นะคะ คุณอาจจะเคยคุยกับใครเยอะแยะมากมายที่ผ่านมาคนโสด อาจจะเป็นคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือกลับเข้ามาคุยใหม่แล้วอาจจะมีความชัดเจนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ตรงนี้อาจจะเข้ามาพัฒนาอีกระดับหนึ่งเมื่อก่อนอาจจะ เอ่อคุยแล้วก็หายไปนะคะ นิ่งๆเงียบๆกลับมาคราวนี้ มันจะมีทิศทางนะคะ ในความชัดเจนมากกว่าเดิมนะคะ อ่า สิบเหรียญนะคะ เพื่อนๆหกไม้เท้า ควีนถือไม้เท้านะ อ่านะคะ ควีนถือถ้วยเก้าเหรียญ <laughs> ขึ้นมาเหมือนธาตุ นะคะ เหมือนธาตุตะกี้เลยที่มินทำเนาะ เหมือนธาตุลมธาตุน้ำค่ะ คุณคล้ายๆว่า คุณต้องการนะคะ คนที่เข้ามาคุณเหนื่อยละกับการที่เราให้ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้คุณอยากมีคนที่ให้เราบ้าง หยิบยื่นโอกาสดีๆทางการเงินการทองหรือช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ มินว่าถ้าคนที่นั้นคือคนที่ไม่ใช่สำหรับที่คุณสเปคเอาไว้ คุณอาจจะไม่อยากได้ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้มินว่าคุณ นะคะ สร้างเงินสร้างงานคุณมีอยู่แล้วละไพ่ตรงนี้ขึ้นมาแต่คุณจะเจอใครสักคนที่เป็นสองถ้วยที่รู้สึกดีต่อกันเผลอๆคนที่คุณเคยคุยแล้วห่างออกไปนะคะมีคนที่กลับมานะคะคนที่วนๆเวียนๆในชีวิตคุณบางคนคนอายุน้อยเข้ามา หกไม้เท้านะคะเป็นการคุยกันระยะยาวนะคะศึกษานิสัยใจคอกันไปไพ่ตรงนี้ขึ้นมาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยนะคะ คนนี้เป็นคนที่มีเป้าหมายเป็นคนที่ชัดเจนนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะความรักคุณอยากได้ความเท่าเทียมและชัดเจนมันจะมีเป้าหมายตรงนั้นนะเพื่อนๆมินขออนุญาตเก็บนะแต่ตัวคุณมากกว่าที่เราอาจจะเหมือนคนที่เออเราเหนื่อยมาเยอะละนะคะไม่มีใครที่รักๆแล้วเข้าๆออกๆนะคะ อ่านะคะศรัทธานะคะในความรักแล้วก็ไม่มีใครเสียใจตลอดไปแล้วค่ะ เนาะนะคะ ในอันมองความรักในแง่ดีนะคะให้กำลังใจตัวเองเราต้องเจอคนที่ดีคนที่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาพรหมจะได้ขิตนะคะ ขอไพ่แนะนำดีกว่าไพ่จะแนะนำคุณยังไง อ่าไนท์ถือไม้เท้าขึ้นมาใบแรกนะคะ The Chariot The Judgment อืม ห้าถ้วยนะคะบางคน บางคนยังนึกถึงแต่เรื่องเดิมๆเก่าๆนะคะเพื่อนๆ move on ได้แล้วนะนะคะสิ่งใดก็คือมันผ่านไปแล้วให้มันปลดปล่อยนะคะ ให้มันจบจบไปเนาะนะคะ ตอนนี้เราไม่อยากเป็นผู้ให้เท่าไหร่ละเราอยากได้รับความรักความเอาใจใส่อยากมีคนให้เราคุณจะได้เจอสิ่งนั้นนะคะ อ่าไพ่แนะนำนางฟ้ายังไงบ้างนะคะ อืม นะคะไพ่จะแนะนำยังไงบ้างไพ่ใต้สำรับเป็น True Love นะคะตรงนี้ขึ้นมานะ คุณจะเจอคนที่ใช่นะคะเพื่อนๆนะคะในอนาคตข้างหน้านะคะคนที่เข้าใจกันและกันเป็นกัลยาณมิตรนะคะตรงนี้ขึ้นมา จงเราขอให้เรามีศรัทธาและเชื่อมั่นนะคะแล้วก็มองอะไรในด้านดีๆนะคะจักรวาลนี้ไม่มีใครเสียใจตลอดไปทุกคนต้องผ่านอะไรมาเยอะแล้วอนาคตเราจะมีคนที่ใช่สำหรับเรามีคนหยิบยื่นความรักมีคนหยิบยื่นหยิบยื่นนะคะเงินทองหรือหรือคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะคะ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆนะคะชาวธาตุน้ำคนโสดดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ นะคะก็อยู่หน้าจอใต้วิดีโอคลิปก็มี ไอ ดี ไลน์ นะคะที่มินทิ้งไว้เนาะแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ สำหรับคนดูดวงส่วนตัวสำหรับคนที่พร้อมรอคิวนะคะรอคิวได้เนาะแล้วก็โอนจองล่วงหน้าจะได้คิววันสองวันนี้แหละค่ะไม่ได้ยาวหรอกแล้วก็ต้องพร้อมที่จะดูดวงตามนัดหมายนะคะ ขอบคุณนะคะชอบช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยค่ะสวัสดีค่ะ